สวัสดีครับ กับข้าวในครัววันนี้มีวิธีการทำปลาหมึกผัดผงกะหรี่มาฝากครับ หมึกกรอบเด้ง ซอสผงกะหรี่หอมอร่อยวิธีทำง่าย เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนครับ ส่วนผสมแรกวันนี้ใช้หมึกกล้วยครับ 400 กรัม หั่นเป็นชิ้นล้างทำความสะอาดไว้ให้เรียบร้อยครับ นมข้นจืด 140 มิลลิลิตรครับ น้ำพริกเผา 40 กรัม พริกไทยป่น 1 ช้อนชาครับ น้ำมันสำหรับผัด น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 2 ฟองครับ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉลียง 2 เม็ดครับ หอมใหญ่ 60 กรัมครับ ผงกะหรี่ 5 กรัม หรือว่า 1 ซองเล็กนะครับ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะครับ กระเทียมสับ 2 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ขึ้นฉ่าย 30 กรัมครับ ส่วนผสมทั้งหมดจะมีเท่านี้ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกเราจะมาทำซอสก่อนครับ ซอสผัดผงกะหรี่ทำง่ายๆ โดยเริ่มจากไข่ไก่ครับ 2 ฟองครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่นมข้นจืดลงไปได้เลยครับ นมข้นจืด 140 มิลลิลิตรจะเท่ากับ 1 กระป๋องเล็กนะครับ โดยประมาณ หลังจากนั้นตีไข่กับนมจนเข้ากันดีครับ พอไข่กับนมเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มใส่น้ำพริกเผาลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ ใครชอบหวานมากปรับเพิ่มได้ครับ ผงกะหรี่ครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็พริกไทยป่นครับ พอใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปแล้วคราวนี้นะครับ เราจะตีทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นซอสครับ ใช้เวลาสักครู่เนื่องจากน้ำพริกเผาเนี่ยถ้าแช่ตู้เย็นไว้แบบผมเนี่ยมันจะตีออกค่อนข้างยากแบบนี้ครับ แต่เวลาผัดไม่ต้องกลัวครับ ผัดแล้วมันจะละลายอยู่แล้วครับ เราจะได้ซอสผงกะหรี่มาเรียบร้อยแล้วครับ แบบนี้ครับ เราเริ่มผัดกันได้เลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับผัดครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำกระเทียมลงมาผัดในน้ำมันให้เหลืองหอมก่อนครับ กระเทียมวันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนสับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ใครจะใช้กระเทียมไทยโขลกก็ได้เช่นกันครับ ผัดจนเริ่มเหลืองหอมใส่หมึกลงไปผัดได้เลยครับ ตรงนี้เร่งไฟแรงเลยนะครับ เพราะว่าเราจะผัดไม่นาน เดี๋ยวหมึกจะหดซะก่อน หรือถ้าใครกลัวว่าจะหดนะครับ สามารถนำไปลวกน้ำก่อนได้ แล้วก็ค่อยผัดซอสครับ ตั้งไฟสักครู่นะครับ พอหมึกเริ่มสุกนิดนึงก่อนนะครับ ก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปครับ พอใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเรียบร้อยแล้วผัดจนเริ่มสลดนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำซอสผงกะหรี่ที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นะครับ ใส่ลงไปในเมนูของเราได้เลยครับเร่งไฟสักนิดนึงครับ ราดลงไปให้ทั่วๆแบบนี้ครับ พอใส่ลงไปแล้วนะครับ ยังไม่ต้องคนนะครับ ตั้งไฟรอจนกว่าจะเริ่มเซตตัวสักนิดนึงก่อนให้มันเป็นครีมแบบนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าใครใช้ไฟแรงจัดไฟแบบฟู่ๆเลยนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็รีบคนได้เลยครับ เพราะว่ามันจะเซตตัวค่อนข้างเร็วอยู่แล้วครับ สูตรนี้นะครับจะเป็นครีมแบบนิ่มๆแบบนี้นะครับ จะไม่เซตตัวเป็นก้อนๆนะครับ พอซอสผงกะหรี่เราเซตตัวดีเรียบร้อยแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าหั่นเฉลียงครับ แล้วก็ตามด้วยขึ้นฉ่ายครับ ผัดต่อจนทุกอย่างสุกดีเรียบร้อยครับ พอผัดมันจนสุกดีเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นอันเสร็จแล้วสำหรับเมนู ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ครับ หน้าตาจะออกมาแบบนี้ครับ น่าทานมากๆ ถ้าใครกลัวปลาหมึกจะหดเกินไป แนะนำให้นำไปลวกก่อน ผัดซอสให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยนำปลาหมึกลงไปคลุกก็ได้ครับ เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่ถ้าเราผัดไฟแรงผัดไม่นาน ปลาหมึกก็จะไม่หดมากเกินไป แล้วก็ร่นระยะร่นวิธีการทำงานลงไปด้วยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อัตราส่วนทั้งหมดขึ้นในวิดีโอให้เรียบร้อยแล้วครับ ใครดูไม่ทันนะครับ สามารถเลื่อนลงไปดูในรายละเอียดของวิดีโอได้ครับ ผมจะจดเอาไว้ให้อย่างละเอียดเลยครับ มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษครับ ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีทำและส่วนผสมง่ายๆแบบนี้มาทำให้ดูครับ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกับข้าวในครัวด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ